สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการคาราโอเกมครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ มีชื่อเรื่องหลุดโลก
นะมีขึ้นชื่อมากเรื่องหลุดโลก
ใช่ เพราะว่าไปคอนเสิร์ตไหนก็ตามเนี่ยจะหลุดโลกตลอดเลยนะครับ ขอเชิญพบกับคุณต้าพาราดอกคุณหนุ่ยนันทการและพี่สุเมธครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามคุณต้าก่อนเลย
ไหนบอกว่าหลุดโลกทำไมดูเรียบร้อยอ่ะ
วันนี้มาเรียบร้อยมากเลย
โอ้พอดีวันนี้มากับพี่ๆสองท่านนะครับก็ต้องเรียบร้อยหน่อยฮะ
ครับ อ๋อ
ครับกลัวผมไม่มาครับวันนี้
ไม่กล้า อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่รออยู่เดี๋ยวจะมาโชว์นะครับ ก็ตอนนี้อยู่คนเดียวก็เลยเจาะจอยไปหน่อย
จ่อยไปหน่อยจงดูเรียบร้อยไปนิดนึงนะคะ
ครับนะครับ พี่หนุ่ยของเรา
แล้วพี่หนุ่ยนะคะเคยหลุดโลกไหมคะ
หลุดมาแล้วค่ะตอนนี้
หลุดมาแล้ว
หลุดออกมาเลยค่ะตอนนี้ก็เลยกลายมาเป็นหลุดโลกมาไปทาง
ไปทาง
ไปเที่ยวแถววัดวาอารามหลุดโลกไปทางธรรมะ
ออกมาทางธรรมะ
เป็นการหลุดโลก
ถือศีลกินเจ
ใช่ที่น่าเอาเยี่ยงอย่างมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนพี่สุเมธนะครับก็
หลุดเหมือนกันหลุดตรงข้ามมาก
เคยหลุดโลกไหม
ของผมจะไม่ให้ธรรมะนะฮะ
ตรง
ครับ
ผมจะเป็นอีกแบบฮะ
ข้ามค่ะเป็นอาธรรม
ไปอาธรรม
ฝ่ายอาธรรม
อีกแบบหนึ่ง
เป็นผู้ลงผู้ร้ายมีนอนแช่เช่อ
เอาละครับ
ตอนนี้มันเป็นพระเอกหนังแล้วพระเอกหนัง
อ๋อใช่
ผู้ร้าย
พี่ธงเคยหลุดอะไรไหมครับ
อ๋อไม่เคยหลุดนะครับเพราะที่ยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมอยู่นะฮะ
เหรอฮะ
ยังขาวสวยหมวยเอ็กซ์อยู่อุ้ย ไม่หลุด
อย่าโม้มากเลยตอนนี้นะครับแชมป์ของเราพร้อมแล้วไปพบกับแชมป์ของเราดีกว่าครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตาลค่ะอายุ 23 ปี
เมย์ค่ะอายุ 25 ปี อุ้ยค่ะอายุ 28 ปี อายุอาจจะเยอะที่สุดนะคะ แต่ว่าหน้าตาใกล้เคียงกันค่ะ
พวกเราสนิทชิดเชื้อ
ตอนนี้มั่นใจแน่ๆค่ะว่ามีดี ขอเป็นแชมป์อีกทีละกันค่ะ เย้
ครับแชมป์ของเรานะครับอยู่ที่แท่นของ
KFC ความสุขล้นเมนูครับ สนิทชิดเชื้อนะฮะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ไปทำอะไรมาบ้างครับ
ใช่
ก็ไป search เนื้อเพลงจากอินเทอร์เน็ตเพื่อให้แม่นกว่าเดิม
นี่
ไป search เนื้อเพลงจากอินเทอร์เน็ตหนึ่งอาทิตย์ผ่านมานี่คุณไม่ใช่ฟันเลยเหรอฮะ
ใช่ โห
จะเอาเนื้อเพลงให้แม่นกะว่า 100,000 บาทวันนี้ต้องทำให้ได้
ใช่ต้องอยู่ในมือเรา
แต่ไม่รู้จะรักษาแชมป์ได้หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
เรามีชุดเพลง2ชุดให้เลือกนะครับจาก Johnson Baby Milk Lotion 1 และ 2 เอาชุดไหนครับ
หนึ่ง
ค่ะ
ชุดหนึ่งนะเขาเป็นที่หนึ่ง
เรามาเริ่มเล่นคาราโอเกมครับ เพลงนี้ร้องเป็นเพลงที่ 13 ในคอนเสิร์ต Fat Life 4 ต้องไปดูคอนเสิร์ตถึงจะรู้นะ
นะฮะเพลงอะไร
ฮะ คำร้องครับ แต่ ใจ ฉัน มี เธอ
ของพาราดอกอ่ะเดี๋ยวนะแต่ใจฉันมีเธอเธอรักฉัน มีเพียง เธอ
โอ้ย ของพาราดอกก็ถูกแล้ว ฟังเฉลยครับ
นี้มีดาว เป็นล้านดวงแต่ใจฉันมีเธอ แค่เพียงดวงเดียวสอดประสานสบตา เคียงข้างกันอยากจะขอจูบดาว ใต้เงาดวงจันทร์อยู่ไหน บอกเธอที่มา ซบลงไออุ่นหัวใจ และเธอ บอกเธอที่ไป ฝันคงสดใส รักอยู่ไม่ไกล จากเธอ ร้องบอกหัวใจ มีเธอ
เพลงชื่อว่าเพลงอะไรนะครับคุณต้า
ชื่อว่าดาวครับ
ชื่อว่าดาว
เพลงดาวนะฮะอุ้ยแต่คุณต้าคุณรู้ไหมว่าตาคุณเป็นประกายมากเลย ดูตาซึ้งมากเลยเวลาร้องเพลงเมื่อกี้เนี่ยเผลอไปสบตาเมื่อกี้ใจฉันหายวะ
ระวังพี่ธงไว้หน่อยแล้วกัน
เอ๊ะคุณฟุ๊กคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณอยู่ไหน
นะฮะ อะไรครับพี่
ความรักทำให้ฉันตาบอดอีกแล้ว รักในเสียงเพลงไม่ได้เหรอครับคุณ
พูดถึงคอนเสิร์ตเนี่ย The Paradox Circus ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ข่าวว่าหลุดโลกกันมากยังไงบ้างครับ
ครับ ก็มีการแสดงต่างๆที่เราแต่งตัวแล้วก็มีอะไรที่แสดงแล้วไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเช่น
ครับ อย่างเช่น
มีพ่นไฟมีหายตัวมีเล่นๆอยู่หายตัวไปเลยอะไรครับ
นี่
แล้วก็มี
มายากลเลยนะ
ใช่ครับผสมมายากลผสมความเป็นสวนสัตว์สวนสนุกครับ
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันนี้เราจะได้ดูอะไรแบบนี้หรือเปล่า
นะครับแต่ตอนนี้เป็นไง
นะ ก็แชมป์ของเรานะครับตอบผิดครับถูกหักไป5คำร้องครับ โทษฐานที่มองไม่เห็นดาว
นะ
นะครับ
เพลงต่อไปนะฮะถ้าขาดเพลงนี้รุ้งกินน้ำก็จะไม่สมบูรณ์ เพลงอะไร
เนาะคำร้องครับ ทบทวน กัน ดู
ลงเอยค่ะ
ถูกครับ
ทบทวนกันดูสักที ไหม และเผื่อใจ สักหน่อย นับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อย คอยพูดจา อย่าให้เหมือน เมื่อครา ที่เราได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ซ้ำเสียน้ำตา ให้เธอและเขาเข้าใจ และให้อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี
โอ้โห คุณร้องมากๆนะคะวันนี้สองเพลงผ่านไปเอาซะซึ้งเลย
คุ้มจริงๆเริ่มคุ้มแล้ววันนี้นะฮะแค่เปิดทีวีมาแป๊บเดียวคุ้มแล้วเห็นไหม
นะฮะ ดูทีมแชมป์เราสิครับคุณยืนตาปอยเลยอ่ะ
เพลงเมื่อกี้นี้นะครับอยู่ในอัลบั้มรุ้งกินน้ำฉะนั้นถ้าขาดเพลงลงเอิญไปเนี่ยนะมันก็จะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะรุ้งกินน้ำ
นะฮะ
แล้วก็พี่หนุ่ยครับก็ร้องเพลงนี้เอาไว้ในอัลบั้มอะไรนะพี่
เป็นอัลบั้มพิเศษนะคะพี่น้องร้องเพลงอัศนีวสันต์ค่ะ
ครับ
นะครับ
เพลงต่อไปเลยดีกว่านะครับ วงที่ร้องเพลงนี้นะครับเขายืนยันครับว่าเขาไม่ได้เพี้ยน
ว่าอะไรนะคะ
ไม่
เขาไม่ได้เพี้ยนครับ มี6คำร้องนะครับ คำร้องครับ คน เรา ถ้า ชอบ
คนเราจะสรุปว่าบ้าค่ะ
ถูกครับ
เราถ้าชอบอะไรใจมันชอบตามใครก็ห้ามไม่ไหว ลองมันจะชอบขึ้นมาแล้วใครลืมหูลืมตาเขาเรียกว่าบ้าใช่ไหม สรุปว่าตัวฉันบ้า สรุปว่าเธอก็บ้า ฉันไม่บ้า ไม่รู้ใครบ้ากว่าใคร
เลยไม่รู้เลยว่าใครบ้าที่สุดโยนกันไปโยนกันมานะครับ
ไม่รู้ แต่ฉันไม่ได้บ้านะครับคุณนะ
เหรอฮะ
ไม่ได้บ้า
เป็นว่าแชมป์ของเราได้ไปแล้ว2เพลง2คะแนนครับ
นะฮะเก่งมากนะเหลือคำร้องเดียวด้วย
ใช่แล้วล่ะครับ
นะครับเพลงนี้เป็นเพลงของวงที่ซ้อมดนตรีหลัง6 โมงเย็นเป็นประจำ วงอะไร
คิดนานๆคิดดีๆนะครับเพราะเหลือคำร้องเดียวเท่านั้น คำร้องครับ
ก้อนหินละเมอค่ะ
ถูกครับ
มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไป ให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอส่องแสงลงมาพื้นดิน
เราสองคนและคุณผู้ชมคงยังงงอยู่ว่าตอบได้ยังไง
เออ
ตอบได้ยังไงเนี่ย
มองคำเดียวรู้เลยเหรอคะ
ก็
So after six ก่อนอะ
After Six ก็คือรู้จักเพลงเดียว
อ๋อโชคดีมากเลยนะครับ
นึกชื่อวงก่อน
สาเหตุที่วงนี้ชื่อ Soul After Six เนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยทำงานกันแล้วนะครับ เวลาเขาเลิกงานก็ถึงจะซ้อมดนตรีกันได้ ก็จะมาเจอกันหลัง6โมงเย็นก็เลยเป็นชื่อมาของชื่อที่ว่า Soul After Six และตอนนี้ครับแชมป์ของเรานะครับทำไปได้ทั้งหมด 3 เพลง 3 คะแนนครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเรากลับมาดูกันว่าผู้ท้าชิงนะครับจะทำคะแนนได้สักเท่าไหร่สักครู่เดียวในคาราโอเกมครับ
ครับผม